เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะผมอยู่กับผมiKONGนะครับวันนี้จะพามาดูจุน Ultra นะครับผมก่อนที่เขาจะ เข้าเซิร์ฟไทยนะฮะ ก็มาดูเลยครับผมว่าเขาเล่นกันยังไงนะตัวนี้ ขั้นแรกมาเขาจำมาก่อนนะก็เป็นเซนเตอร์2ตัวนะครับผมอาคางิกับจุนอยู่ด้วยกันครับผมแล้วก็จังหวะนี้เลี้ยงปุ๊บปั๊บไปปุ๊บปั๊บอาจ่ายมายังไงฮะโลนฮะโลนยังไงจ่ายซากุซากุจ่ายให้ฟูจิมะฟูจิมะชูดครับผมแล้วก็ติดรบกวนฮะ จังหวะนี้ครับผมกอริ rebound ได้เอ้าแต่ว่ามิสอีกระโดดเฉยเลยครับทำไมคอมเขา เรื่องนะครับแล้วก็ลงไปแล้วครับผม สำหรับกอรินะฮะผมแล้ว Uozumi ผมทำอะไรครับเนี่ย มาดูฟอร์มก่อนที่เข้าเซิร์ฟไทยครับผมว่ามันจะโหดแล้วก็ขนาดไหนวะ คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะเข้มขนาดไหน ก็มาครับผม Uozumi จ่ายมาครับผม มิลี่ยังไงจ่าย Uozumi หลอกมาโอ้โหเลยไปเลยฮะช็อตนี้โดนตบไปก่อนครับแล้วก็ เลี้ยงมายังไงฮะ rebound ได้ครับผมแล้วก็จ่ายมาครับโอ้โหแล้วลูกนี้ลักไก่ชูดไปง่ายๆเลยครับผม นำไปที่4-2ครับ ต่อมาครับ ฟูจิมะยังไงเลี้ยงหลบโอ้โหโคตรผิวโคตรผิวโคตรอันตรายและโดนตบไปได้ครับผม จังหวะนี้ซากุกระโดดเก็บมาได้ฮะซากุยังไงครับผมจ่ายให้ฟูจิมะแล้วโอ้โหจะชูดเร็วลูกนี้ไม่ได้ครับ ยังไงก็ผมซากุเก็บบอลดีมากครับผมแต่ว่า shot clock ยังไงเวลาจะหมดแล้วและชูด ลงครับผม ตามมาครับผมที่4-4ครับผม จุนจะแก้เกมยังไงครับผมยังไม่ค่อยเห็นฟอร์มเขาเท่าไหร่นะครับผมเอาละครับจุนได้บอลจ่ายคืนมาและหลอกแต่ก็โดนตบอยู่ดีฮะ ถนโดนมูรุมาติโตเอาแล้วฟูจิมะ intercept ไปได้ครับผมจ่ายให้มาซากุแล้วฟูจิมะยังไง ตบไม่โดนฮะ แล้วซากุ rebound ไปได้ครับผมลูกนี้ยังไงฟูจิมะ ยังคงผิวและชูดแล้วก็ติดบล็อกครับผมซากุก็ยังเก็บได้อยู่ดีฮะ และลูกนี้ละไก่ชูดเร็ว ลงครับผม ฝั่งฟูจิมะออกนำไปก่อนนะฮะช่วงนี้ ไม่รู้ว่า Uozumi Jun กับอาคางิจะแก้เกมยังไงฮะหรือ steal ไม่ติดช็อตนี้แต่ชูดไม่ลงครับซากุ rebound ได้ครับผม โคตรโหดโคตรอันตรายครับผมฟูจิมะโดนตบไปครับผม Uozumi Jun ฮะ ฟูจิมะ โอ้โหจุนหัวทิ่มและชูดลงๆลูกนี้เรียบร้อยครับผม ทิ้งห่างไปถึง4แต้มแล้วนะครับผม ก็สถานการณ์กดดันฮะ ยังไงฮะเลี้ยงหลบมาและชูลูกนี้ไม่ติดรบกวน ลงไหมครับผม แต่ได้แค่2แล้วครับผมตีเหยียบเส้นฮะ ไงฮะส่งให้พี่โลนยังไงฟูจิมะ พี่โลนซากุอันติครับผมโอ้โหโดนจุนตบไปฮะ ตบไปอีกฮะโอ้โหโคตรโหดครับตบไปถึง5รอบครับผมโคตรแม่นนะตัวนี้ตบอย่างเข้ม ตบไปอีกครับผม ฟอร์มจะจัดแล้วหมดเวลาครับผม เอาแล้วครับผมโอกาสตีเสมอของทีม Uozumi Jun นะฮะ ยังไงชูลูกนี้ และไม่ลงครับผม ซากุ rebound ดีจริงๆฮะ แล้วชูลงๆเอ้า น่าเสียดายครับผมพลาดโอกาสตีเสมอไปแล้วฮะ ก็ยังคงตามอยู่4แต้มอยู่ดีครับนี้เหมือนกับกดขวดร้อนเลยทีเดียวเชียวฮะ อาคังิส่งให้มิสอีจุนส่งให้มิสอีแล้ว MVP เรียบร้อยครับผมไม่พลาดฮะ 2แต้มครับผม ถ้ากันได้ก็มีโอกาสเสมอครับไม่ลงฮะเอา rebound มาได้ครับผม สำหรับกอลีนะ ยังไงฮะจุนขอบอลแต่ไม่จ่ายฮะ ยังไม่จ่ายครับแล้วชูดเองครับผม ลงครับผมมาแล้วครับผมตีเสมอได้แล้วนะฮะ ก็ตามมาเรื่อยๆครับผมค่อนข้างสูสีกันทีเดียวเชียวฮะบล็อกกันมันบล็อกกันเดือด ยังไงฮะเลี้ยงหลอกครับผมซากุจ่ายมาฟูจิมะเลี้ยงไปลูกนี้ติดรบกวนแต่ลงครับผม รูหนาจริงๆนะฮะ ต่อมาครับ ยังไงแล้วจ่ายมาถ้าสวยดิยังไงดิยังไงดิยังจ่ายอยู่ดิเอ้าดังเฉยๆเลยฮะ สวยงามจริงนะลูกนี้ ชูดง่ายๆไม่ลงครับผมจุน rebound ได้ครับผม รู้สึกว่าถ้า rebound นี่ดูดีนะฮะ ลงไหมฮะลงครับผม ออกนำ3แต้มแล้วฮะลูกนี้ เรียกได้ว่าเป็นลูกสำคัญทีเดียวเชียวฮะ โดนจุนตบอีกตบโคตรโหดฮะ เรียกว่าโจนตบอีกจุดเด่นของเขาอยู่แล้วครับผม ตบไม่ได้แล้วแขนสั้นไปนิด <laughs> ยังไงมิซึอิลูกนี้ยังเลี้ยงอยู่จ่ายมาจุนจ่ายมาโอ้โหโล่งๆครับผม
5点以内に抑えるんじゃなかったのか。
เรียกได้ว่าตบเป็นลูกฮะ ติดรบกวนฮะแต่ไม่ลงครับผมซากุยัง rebound มาได้ฮะ จุนตามติดตบไปอีกครับผมโอ้โหตบไปถึง9เลยครับผมยอดนักตบจริงๆฮะและหลอกมาลูกนี้เป็นเลง่ายๆครับผม ห่างถึง5แต้มแล้วฮะก็ตามค่อนข้างยากแล้วฮะลูกนี้ และลงหรือไม่ไม่ลงครับผมแล้วซากุยัง rebound ไว้ได้อยู่นะครับผม ยังไงครับฟูจิมะเคนจิโดนตบอีกครับผม10ลูกแล้วครับ แล้วขอบอลลูกนี้เอาโดน intercept ครับผม ลิ้นพันนะขออภัยครับผมแล้วก็ rebound มาได้นะฮะเรียกได้ว่าครบเครื่องครับผมจุน ลูกนี้ยังไงฮะจ่ายมาฮะ แล้วยังไงฮะ แล้วโดน steal ครับผมฟูจิมะยังไงลูกนี้โอ้โหโดนตบครับผม และชูตมาลูกนี้ไม่ลงครับผมจุน rebound ไปได้อีกแล้วนะฮะ ทั้ง rebound ทั้งบล็อก ทั้งจ่ายครบเครื่อง MVP เรียบร้อยครับผม ขาดแล้วครับผมห่างถึง8แต้มฮะ9วิยังไงก็ไม่ทันฮะ โดนตบอีกฮะ เซนไตครับโดนตบอีกฮะ โดนตบอีกฮะ โคตรโหด ก็คือเขาแทบไม่ได้โชว์ skill อะไรเลยครับผมก็แค่ตบแม่นนะครับผมตบแม่น rebound ดีฮะก็ คุณสมบัติเซนเตอร์ที่ดีนะฮะ ก็ที่เรียกว่าไม่ได้โชว์อะไรมากมายนะแต่ก็ได้เห็นถึง ความเก่งดีกว่า ก็เป็นเซนเตอร์อีกหนึ่งตัวที่สุดยอดเลยครับผมแล้วก็ขอขอบคุณเจ้าของคลิปด้วยนะครับผม ก็ได้คะแนนไปถึง 26.1 นะโคตรโหดโคตรอันตรายแล้วก็ขอบคุณสำหรับ300 sub ด้วยนะครับผมช่วงนี้ห่างหายไปนานนะผมก็จะพยายามกลับมาทำคลิปเรื่อยๆแล้วผมจะพยายามนะครับผมช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะครับผมขอบคุณครับ